สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะทาง NEX Studio นะครับผมจะมารีวิวนะครับเจ้า Gaming Mouse จาก Fantech นะครับอันนี้เป็นเจ้า Gaming Mouse ตัวท็อปที่สุดของ Fantech แล้วนะเวลานี้นะครับเจ้า Aria XD7 Wireless Gaming Mouse นะครับผมเดี๋ยวจะดียังไงไปดูกัน โอเคครับผมเจ้าเมาส์ตัวนี้นะครับจะเป็นเมาส์ wireless gaming หน้าตาของมันเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นเมาส์ทรงเล็กนะ ถือว่าเล็กใช้ได้นะครับอารมณ์หน้าตาเนี่ยมันจะคล้ายๆนะกับเจ้าเมาส์ในส่วนของ Corsair แล้วก็ HyperX นะครับผมทั้งเนี้ยมาดูฟังก์ชันของมันกันนะครับว่าจะมีอะไรนะตัวของหน้ากล่องนะครับท่านผู้ชมครับก็จะรับประกันนะ by Gadget Villa นะครับ2 ปีเลยนะฮะ นี่เลย เสียเปลี่ยนตัวใหม่ทันทีฮะกล่องมาค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรพรีเมียมหน่อยๆฮะแล้วทางฝั่งของกล่องนะก็ยังมีในส่วนของรายละเอียดและ detail นะฮะที่สวยงามมากๆอีกด้วยนะ แล้วตัวนี้หน้ากล่องเขาจะบอกเลยว่า59 กรัมนะครับผมเป็น super light แหละนะสำหรับเมาส์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะใช้เป็น PixArt นะครับเซนเซอร์ 3395 เนาะ Tri Mode Connection นะฮะก็คือมีทั้งบลูทูธนะฮะมีทั้งแบบ wireless นะแล้วก็มีทั้งแบบสายนะครับการเชื่อมต่อแบบสายเนี่ยจะเป็นทางส่วนของ USB Type C นะครับผมแล้วก็มี Macro Button นะฮะ7ปุ่มขออภัย6ปุ่มด้วยกันเนาะ On Board Load Memory นะครับแล้วก็จะมีทางฝั่งของเป็นสวิตช์นะตัวนี้เป็นสวิตช์ของ Kailh นะฮะ GM 8.0 Switches นะก็คือมันสามารถผมมั่นใจว่ามันสามารถถอดเปลี่ยนสวิตช์ได้ไหมแต่เสียงมันลั่นมากลองฟังดู ลั่นไหม แล้วก็เป็น TTC Go Encoder ด้วยนะฮะ เขาจะเคลมนะฮะว่าจะเป็น wireless นะ 2.4 GHz ก็คือ GHz นั่นเองฮะ Bluetooth 5.0 ก็คือ polling rate ของเมาส์เนี่ยมันจะอยู่ต่ำสุดเนี่ยที่ 500 ถึง 1,000 นะตะกี้ขออภัยเป็น 500 ถึง 1,000 ครับ แล้วก็ on the fly adjustable นะครับก็คือการตั้งค่าของ DPI เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 800 นะครับถึง 26,000 โหถือว่า เยอะนะ สามารถนะครับปรับ DPI ได้ขึ้นลงนะทีละ 50 ก็ถือว่าค่อนข้างจะดีพอสมควรนะในเรื่องของการปรับ DPI เนาะแบตเตอรี่เนี่ยความจุเนี่ยอยู่ที่ 300 แอมป์นะครับ แล้วก็การใช้งานเนี่ยตัวเนี้ยมันจะไม่ค่อยกินแบตเพราะว่ามันจะไม่มีไฟ RGB นะครับผมเดี๋ยวเปิดให้ดู เนี่ยมันจะมีไฟเปลี่ยนโหมดสีแค่ตรงนี้ฮะเล็กๆแค่นั้นเองนะตัวเนี้ยเขาเคลมว่ามันจะใช้ได้40ชั่วโมงนะแต่ถ้าเราแบบสำหรับบางคนที่ไม่ใช้อ่ะผมแนะนำว่า ถ้าคอมดับไปแล้วหรือเราปิดคอมแล้วก็ปิดเครื่องปิดตัวของเมาส์นะ มันจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรประหยัดพลังงานเนาะตัวเนี้ยชาร์จ1ครั้งเนี่ยผมใช้มา2อาทิตย์แล้ว แบตยังไม่หมดเลยนะครับถือว่าอึดมากๆอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าผมอ่ะปิดตอนที่ไม่ใช้ด้วยนะตัวนี้มันก็สามารถตั้งโหมด sleep ได้เหมือนกันแต่ตัวนี้ผมไม่ได้ตั้งนะก็สะดวกดีนะครับผมแล้วก็เป็นไซส์นะครับ114มิล65แล้วก็39มิลนะตัวนี้เคเบิลนะครับตัวสายเนี่ยเป็น USB นะฮะ 1.8 นะครับผม Type C นะ ตัวนี้ weight ขึ้นมันจะเขาบอกว่ามัน59กรัมบวกลบ1นะครับตัวนี้จะมีข้อพิเศษอย่างหนึ่งคือเขามีลูกเล่นมาให้ด้วยนะ เนี่ยผมแกะของออกมาแล้วนี่ พอมันในกล่องเนี่ยเขาจะมีเป็นซ้อนกันอย่างนี้มาให้นอนมาในกล่องนะนี่เป็นแบบนี้เลยนะฮะของเนี่ยจะมีอยู่ในนี้นะครับแต่ที่ผมชอบเนี่ยไฮไลท์ของตัวเนี้ยมันมี2อย่างนะที่ผมรู้สึกว่ามันพิเศษกว่าชาวบ้านชาวช่องที่ผมว่ามัน Amazing เนี่ยก็คือข้างในเนี่ยมีของมาค่อนข้างเยอะ นะมีทั้งสติกเกอร์ใบ cer ใบขอบคุณแล้วมี feet สำรองมาให้อีกนะ มีเยอะฮะเดี๋ยวเรามาดูทีละชิ้นมาที่ตัวนี้ก่อนตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนเนี่ยฮะ ตัวจับนะตัวเขาเรียกว่าอะไรตัวของเมาส์เนาะมันจะมีแบบที่มันเป็นรูนะแล้วก็แบบที่มันเป็นแบบดำด้านนะอันนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับผมเป็นแบบแม่เหล็กนะถอดเปลี่ยนก็ง่ายๆครับดึงนี่เลยมันจะมี นี่ เป็นเดือยนะฮะเปิดปุ๊บนี่ข้างในของเขา นะครับ มีคำว่า Aria ฮะ Aria หรือ Ariel สักอย่างฮะอยู่ข้างในเนาะนี่สักไว้ที่บอร์ดอย่างสวยฮะแล้วเราก็แค่เปลี่ยนเสียบลงไป โป๊ะนี่ดูดและแม่เหล็กก็จะสวยไปอีกแบบนะอันนี้ นะฮะแต่อันนี้ก็จะเป็นแบบผิวแบบด้านๆลื่นหน่อยนะฮะถ้ามือเปียกเหงื่อผมว่าน่าจะ ขึ้นเป็นรอยเหงื่อค่อนข้างที่จะง่ายนะ แล้วมันก็รู้สึกว่าเหมือนจะหนักขึ้นมานิดนึงนะ ถามว่าคนที่แบบ ใช้เมาส์หนักจะชอบไหมผมว่าตัวนี้ไม่น่าตอบโจทย์กับคนที่ชอบเมาส์หนักนะเนี่ยตูดก็เปลี่ยนได้แต่ตัวผมเนี่ยส่วนตัวผมชอบนี่ที่มันเป็นตะแกรงนะรู้สึกว่ามันเบากว่านะส่วนตัวนี่คือส่วนตัวแล้วตัวนี้ก็จะมีนะฮะมาเนี่ยทุกคนจะสังเกตว่าเนี่ย มันมีเนี่ยหนังกันลื่นอันเนี้ยคือตรงยางตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมมันมีมาให้แต่ว่าเราต้องมาแปะเองนะมันจะเป็นกาว 3M มาแบบนี้นะฮะเป็นซองซิปมา 3M เราต้องมาแปะเองตอนแรกที่ผมไม่แปะแล้วผมใช้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยกระชับมือมันแบบมันวืดๆวงๆแปลกๆนะฮะผมก็เลยมาแปะเจ้าฝีบยางเนี่ยเป็นตัวจับเมาส์เนี่ยรู้สึกดีขึ้นนะครับผมเนี่ยมันจะให้มาเนี่ยรวมกันเนี่ยมันจะให้มาทั้งหมดเนี่ย5ชิ้นเนี่ย ทีนี้ผมไม่ได้ใช้ผมอยากโชว์นี่คำว่า Aria นะฮะเนี่ยน่าจะ Aria นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเมาส์ที่ผมรู้สึกว่าใช้แล้วใช้ดีมากนะครับผม ในนี้ฮะก็จะมี feet ด้านล่างนะครับ อีกคู่หนึ่งเนี่ยที่เป็นสีขาวเห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ยนะครับเป็น feet นะฮะแถมมาให้อีก คู่หนึ่งนี่เป็น 3 ชิ้นนะไม่มีตรงกลางตรงเซ็นเซอร์เลเซอร์ด้วยนี่ นะครับมาให้เปลี่ยนสำรองนะฮะอีก 1 ชิ้น อันนี้ผมยังไม่ได้ใช้นะครับ ข้างในเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์นะจัดเต็มมากนี่เอาไว้แต่ง ผมก็ไม่มั่นใจว่าให้แปะอะไรนะแปะกีตาร์ก็ได้แปะลำโพง แปะเคสคอมก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะสวยมากนะฮะ ผมมันก็จะมีคู่มือนะฮะมาให้ในกล่องนะฮะ มี warranty sheet มาให้ มีใบ cer ใบขอบคุณมาให้สวยเลยเหมือนแบรนด์ดังๆ หลายๆแบรนด์นะที่ผมชอบที่สุดคือจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ BD White นี่ แยกกันมานะฮะตัว USB ของเขานะครับท่านผู้ชมฮะมันจะเสียบอยู่ที่นี่เลย นี่ตรงนี้แต่ผมถอดไว้นะผมเชื่อมต่อไว้นะครับผมนี่ เนี่ยเราก็ง่ายๆนะพอเปิดมานี่อยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหมหยิบปั๊บเสียบคอมปุ๊บหรือว่าถ้าเอาสายเชื่อมต่อต่อเนี่ยฮะอย่างตัวเนี้ยก็ต่อได้เลยนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะ ตัวนี้ก็จะมีซอฟต์แวร์นะครับให้โหลดด้วยก็สามารถปรับแต่งสีได้เล็กๆน้อยๆนะฮะปรับ DPI ได้ตั้ง macro ได้รวมถึงตั้ง polling rate ได้ด้วยสำหรับคนที่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยเมาส์มันลาก polling rate แล้วมันฝืดๆอืดๆก็สามารถทำได้ด้วย ตัวเนี้ยมันมีเซ็นเซอร์ของการปรับในส่วนของ double click เข้ามาด้วย คือ การตั้ง double click ตัวเนี้ยคือบางครั้งเนี่ยมัน เขาเรียกว่าอะไร เราคลิก 2 ครั้งเนี่ยอาจจะติดช้าใช่ไหม <coughs> ตัวเนี้ย สามารถคลิกแล้วมันเบิ้ลไวกว่าเดิมได้สำหรับเกมยิงปืนก็ผมแนะนำว่าถ้าเป็นแนว FPS ก็อาจจะ ไม่จำเป็นไหมเพราะว่าเราเน้นเคาะเป็นยิงแบบเคาะกันอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นสาย MOBA สายRTS เนี่ย อันเนี้ยผมว่า น่าจะจำเป็นนะ คลิกเยอะๆนะครับผม ก็คร่าวๆครับในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะฮะ สำหรับเจ้ารีวิวเมาส์ตัวเนี้ย ผมไม่ได้ถ่ายคลิปตอนที่เล่นเกมไว้ให้ แต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันดีมากๆนะครับสำหรับเจ้าเมาส์ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะ insert ของให้ดูใกล้ๆนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่ของในเต็มโต๊ะไปหมดเลยฮะ เป็นเมาส์ที่ <laughs> accessory นี่เยอะมากๆฮะมาแล้วมาแค่กล่องใบเนี้ยแล้วมาเต็มเลยนะตอนแรกผมคิดว่า เอ๊ะมันจะเป็นยังไงฮะ พอมาดู โอ้ใช้ได้ชอบฮะ เออใช่ ลืมพูดนะฮะว่าปุ่มปรับ DPI ของตัวเนี้ยมันจะแปลกอีกนิดนึงก็คือว่ามันจะมีปุ่มปรับ DPI นะฮะอยู่ที่ด้านล่างของเมาส์นี่ปรับปุ่มปรับ DPI ตรงนี้จะเป็นทางปรับของบลูทูธนี่กดตัวนี้มันจะเชื่อมบลูทูธนะฮะแต่ผมไม่ได้เปิดไว้นะ อันนี้จะเป็น DPI ปุ่มเปิดปิดก็ง่ายๆฮะเลื่อนมาตรงกลางปุ๊บปิดแล้ว นี่เลื่อนไปขวาสุดก็จะเป็นบลูทูธนะ ก็ง่ายๆเลยครับตัวนี้ไม่ใช้งานยุ่งยากอะไร พอร์ตด้านหน้าก็จะเป็นเสียบ USB 4 นะ เสียบปุ๊บใช้ได้ปั๊บ ก็โอเคนะเมาส์ตัวนี้ แต่ข้อเสียของตัวนี้ผมขอพูดหน่อยก็คือ พอเราแตะ feed ยางตรงนี้ใช่ไหมรอบตัวเมาส์เนี่ย ทีนี้พอด้วยความที่มันเป็นกาว 3M อ่ะ พอมันมีขนมาติดอ่ะ กลายเป็นว่ามันกินขนแบบเนี่ยขนติด ผมไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมนะ แต่มันติดเยอะไปหมดนะ ก็คร่าวๆครับสำหรับการรีวิวเจ้าเมาส์ Fantech Aria XD7 ตัวนี้นะครับผม ส่วนตัวผมชอบตัวนี้มากๆนะฮะ น่าจะใช้ยาวๆเลยด้วยนะครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมครับที่ติดตามชมคลิปนี้ฮะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันคลิปรีวิวหน้าฮะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้บ๊ายบายครับ เจอกัน